ครับเรียนท่านนายกเทศมนตรี คณะผู้บริหารสมาชิกสภา และหัวหน้าส่วนข้าราชการทุกท่านรวมไปถึงสื่อมวลชนนะครับ วันนี้เป็นการประชุมสภาเทศบาลสมัยสามัญสมัยที่หนึ่ง ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีระเบียบการประชุมวาระการประชุมด้วยกันทั้งหมดสามวาระนะครับ หากที่ประชุมพร้อมแล้วผมขอกัดขอเปิดการประชุมครับ
ครั้งที่แล้วผมเปิดเผยไปเริ่มมีเรื่องร้องเรียนเข้ามานะฮะบางคนอ้างว่ามีที่ดินอยู่สองแปลงแต่คู่ต่อสู้หรือผู้ร้องเรียนเขาบอกว่าเอ้ยไม่ได้มีสองแปลงบางคนขับบอกอ่ะขับรถยนต์โตโยต้ามีรถอยู่สี่ห้าคันแต่มีเบนซ์ขับสองสามคันเนี่ยไม่ได้ยื่นเข้ามาก็มีมีผู้ร้องเรียนเข้ามาเช่นเดียวกัน ตรงนี้เองผมเกิดความเป็นห่วงนะครับว่าหากท่านยื่นไม่ถูกต้องยื่นไม่เข้าใจนะฮะว่าจะต้องยื่นยังไงอย่างเงินสดเนี่ยต้องเท่าไหร่ถึงต้องยื่นเดี๋ยวผมจะมีเจ้าที่ด้านตรวจสอบทรัพย์สินมาบรรยายให้ท่านฟังสักประมาณไม่เกินยี่สิบนาทีนะฮะในส่วนผมเองเนี่ยก็ยินดีต้อนรับหากท่านที่จะไปยื่นที่ปปชภูเก็ตจะไปปรึกษาเราก็ต้อนรับตลอดนะให้คำแนะนำได้ตลอดนะฮะกฎหมายใหม่เนี่ยกรณีที่จงใจไม่ยื่นหรือยื่นเป็นเท็จนะครับเมื่อก่อนเนี่ยก็ตัดสิทธิการเมืองแค่นั้นห้าปีปัจจุบันเนี่ยตัดสิทธิการเมืองตลอดชีวิต
ครับตอนนี้เข้ามารับตำแหน่ง ตำแหน่งนายกเทศบาลเมืองป่าตองนะครับ อ่าอยากขอเดี๋ยวตอนแรกขอทราบครับว่าท่านใดเป็นสมาชิกเข้าใหม่ครับสปทนะครับ ครับก็ มามาคุยกับท่าน ขอความคุยกันท่าน
หนึ่งเรียนท่านประธานสภาที่เคารพและสมาชิกสภาทุกท่านและผู้ทรงเกียรติทุกท่านและผู้เข้าร่วมประชุมนะครับก่อนอื่นผมขอแนะนำทีมงานผู้บริหารที่ผมแต่งตั้งแต่งตั้งมานะครับหนึ่งนายวีรศักดิ์ขมิ้นทองเป็นรองนายกเทศมนตรีครับสองนายกิติสันคุรุเป็นรองนายกเทศมนตรีสามนางลลิตามณีศรีเป็นนายกเป็นรองนายกเทศมนตรีครับสี่นายวีรสิทธิ์สมบัติเป็นที่ปรึกษานายกเทศมนตรีห้านายรักศักดิ์หนูเชษฐ์เป็นเลขานุการนายกเทศมนตรีหกนายทัชพลขมิ้นทองเป็นเลขานุการนายกเทศมนตรีครับ หนึ่ง นโยบายการพัฒนาด้านโครงสร้างพื้นฐาน ก่อสร้างและพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ได้แก่ไฟฟ้าถนนทางเท้าให้สวยงามได้มาตรฐาน และกระจายอย่างทั่วถึงเพื่อให้ประชาชนได้รับความสะดวกสบาย และมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน หนึ่งจุดสอง จัดจ้างผู้เชี่ยวชาญนักวิชาการ การทำการศึกษาแนวทาง การแก้ไขปัญหาน้ำท่วมอย่างยั่งยืน หนึ่งจุดสาม ก่อสร้างและปรับปรุงระบบระบายน้ำเพื่อแก้ไขและป้องกันปัญหาน้ำท่วมในเขตเทศบาลอย่างมีประสิทธิภาพ หนึ่งจุดสี่ ดำเนินการสร้างประสานงานหน่วยงานภาครัฐทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเพื่อจัดระบบการจราจรให้มีประสิทธิภาพรองรับความเจริญเติบโตของเมืองในอนาคต หนึ่งจุดห้า จัดหาแหล่งน้ำเพื่อแก้ไขปัญหาขาดแคลนน้ำเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน สอง นโยบายการพัฒนาด้านส่งเสริมคุณภาพชีวิตและสังคม สองจุดหนึ่ง ส่งเสริมสนับสนุนการจัดงานวันสำคัญต่างๆเพื่อปลูกฝังจิตสำนึกของประชาชนต่อสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ สองจุดสอง ส่งเสริมสนับสนุนและอนุรักษ์วัฒนธรรมและประเพณีเก่าแก่ที่ดีงามอันเป็นมงคลให้คงอยู่สืบไปตลอดจนเผยแพร่ให้บุคคลภายนอกและหน่วยงานต่างๆได้มีส่วนร่วม สองจุดสาม ส่งเสริมการจัดสวัสดิการสังคมและการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเด็กสตรีผู้สูงอายุคนพิการและผู้ด้อยโอกาส สองจุดสี่ ส่งเสริมและสนับสนุนกิจกรรมผู้สูงอายุเช่นการจัดเบี้ยยังชีพการออกกำลังกายและการรักษาพยาบาลอย่างทั่วถึง สองจุดห้า ส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้เรื่องรู้เรื่องของการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนและประชาชนหันมาให้ความสนใจในการดูแลสุขภาพด้วยการออกกำลังกายเพื่อจะได้มีสุขภาพพลามัยที่ดีและห่างไกลยาเสพติด สองจุดหก จัดให้มีการแข่งขันกีฬาทุกประเภทในทุกวัย เช่น การแข่งขันกีฬาฟุตบอลประเพณีประจำปีเป็นต้น สองจุดเจ็ด ส่งเสริมบทบาทอาสาสมัครสาธารณสุขเพื่อให้อสมทรัพยากรทางสุขภาพที่กระจายอยู่ทุกชุมชนได้เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการสุขภาพของชุมชนอย่างเข้มแข็งและยิ่งขึ้นไป สองจุดแปด ส่งเสริมความรู้ความเข้าใจปัญหาโรคเอดส์ในสังคมแก่ประชาชนพร้อมดูแลให้ความรู้แก่ผู้ติดเชื้อเอดส์ให้สามารถอยู่ร่วมกับคนในสังคมได้อย่างปลอดภัย สองจุดเก้า ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมด้านการรณรงค์ป้องกันยาเสพติด การจัดหาสถานที่และส่งเสริมส่งผู้ติดยาเสพติดไปบำบัด การอบรมให้ความรู้ในการเฝ้าระวัง การสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติดในสถานศึกษาแก่นักเรียน การจัดกีฬาต้านยาเสพติดทั้งชุมชนและในโรงเรียน การสนับสนุนเยาวชนในชุมชนให้ใช้เวลาว่างเล่นกีฬาและดนตรี รวมทั้งผนึกกำลังทุกภาคส่วน ทุกชุมชนในการต่อต้านยาเสพติดอย่างจริงจัง เพื่อให้เกิดปัญหาและแก้ไขปัญหายาเสพติดที่มีความเข้มแข็ง เป็นระบบและต่อเนื่องและยั่งยืน สองจุดหนึ่งศูนย์ พัฒนาส่งเสริมสนับสนุนให้ประชาชนมีความรู้ในการดูแลสุขภาพควบคุมป้องกันโรคติดต่อโรคระบาดเช่นการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ตลอดจนจัดหาอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ด้านสาธารณสุขให้เพียงพอเพื่อความปลอดภัยของประชาชน สองจุดหนึ่งหนึ่ง ส่งเสริมให้มีการสุขสาธารณสุขอย่างทั่วถึงทุกชุมชนเพื่อสุขภาพและพลานามัยที่ดีแก่ประชาชน สองจุดหนึ่งสอง ส่งเสริมสนับสนุนฟื้นฟูประเพณีการอุปสมบทเข้าพรรษาแก่พุทธศาสนิกชนประเพณีการถือศีลอดแก่ชาวไทยมุสลิมตลอดกิจกรรมของศาสนาอื่นๆในพื้นที่ สองจุดหนึ่งสาม ส่งเสริมสนับสนุนการฝึกอาชีพแก่ผู้ว่างงาน สาม นโยบายการพัฒนาด้านการศึกษาส่งเสริมการส่งเสริมการศึกษาในระบบและนอกระบบให้เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้โดยใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อให้เด็กเยาวชนประชาชนทุกคนได้มีโอกาสพัฒนาการศึกษาและขีดความสามารถโดยจัดให้มีการเรียนการสอนที่ดีมีประสิทธิภาพจัดหาบุคลากรที่มีคุณภาพตลอดจนอุปกรณ์การเรียนการสอนที่ทันสมัยมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน สามจุดสอง พัฒนาการยกระดับการศึกษาของโรงเรียนในสังกัดเทศบาลให้ได้มาตรฐานและจัดโปรแกรมการเรียนการสอนภาษาอังกฤษภาษาจีนและภาษาอื่นๆตามความต้องการของนักเรียนตั้งแต่ระดับอนุบาลจนถึงระดับมัธยมศึกษาตอนต้น สามจุดสาม สนับสนุนการศึกษาให้กับเด็กด้อยโอกาสเพื่อให้เยาวชนทุกคนได้มีโอกาสทางการศึกษาอย่างเท่าเทียม สามจุดสี่ จัดให้มีการศึกษาอบรมจริยธรรมศาสนาแก่เยาวชนเช่นอบรมธรรมทายาทบรรพชนบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนอบรมจริยธรรมอิสลามภาคฤดูร้อนแก่เยาวชนมุสลิมทำการสุนัตหมู่ สามจุดห้า พัฒนาระบบสารสนเทศและเทคโนโลยีทางด้านการศึกษาส่งเสริมสนับสนุนให้ความรู้แก่ประชาชนในเรื่องการใช้เทคโนโลยีให้ความรู้และทักษะเพียงพอและให้แสวงความรู้ด้วยตนเอง สี่ นโยบายการพัฒนาด้านการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน สี่จุดหนึ่ง พัฒนาส่งเสริมสนับสนุนให้มีการฟื้นฟูและป้องกันการทำลายธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สี่จุดสอง บริหารจัดการและบำรุงรักษาระบบน้ำเสียให้มีประสิทธิภาพ สี่จุดสาม พัฒนาคุณภาพระบบการจัดเก็บขยะมูลฝอยให้มีประสิทธิภาพและทั่วถึงไม่ให้เกิดปัญหาขยะตกค้าง สี่จุดสี่ ส่งเสริมและรณรงค์ปลูกจิตสำนึกให้เด็กเยาวชนและประชาชนร่วมกันรักษาความสะอาดของบ้านเมือง ลดปริมาณขยะและกำจัดสิ่งปฏิกูลต่างๆ สี่จุดห้า ส่งเสริมและสนับสนุนการคัดแยกขยะเพื่อนำขยะบางส่วนที่สามารถใช้ประโยชน์นำไปขายทำปุ๋ยและสาร อี เอ็ม เพื่อเป็นการลดปริมาณขยะและเพิ่มรายได้แก่ประชาชน สี่จุดหก พัฒนาและปรับปรุงสวนสาธารณะให้มีสภาพแวดล้อมที่ดี น่าใช้ น่าพักผ่อน ตลอดจัดให้มีสวนสาธารณะเพิ่มขึ้นให้เพียงพอกับความต้องการของประชาชน ห้า นโยบายการพัฒนาด้านการกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยว ห้าจุดหนึ่ง จัดสร้างจุดชมวิวให้มีสวนธรรมชาติเพื่อเพิ่มแหล่งท่องเที่ยวในเมืองป่าตอง ห้าจุดสอง ปรับปรุงและฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมเพื่อพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ รวมทั้งเพิ่มประสิทธิภาพการประชาสัมพันธ์ให้เป็นที่ดึงดูดใจแก่นักท่องเที่ยว ห้าจุดสาม ส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาอาชีพของประชาชนในท้องถิ่น โดยการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ทางด้านท้องทะเล และการท่องเที่ยวเชิงเกษตร จัดตั้งองค์กรชุมชนพัฒนาอาชีพต่างๆ จัดหาสถานที่ที่จำหน่ายสินค้าที่ระลึกหรือของฝาก รวมทั้งพัฒนาผลผลิตอาชีพให้ได้มาตรฐาน เช่น การผลิตอาหารธรรมชาติปลอดสารพิษ เพื่อเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับประชาชน ห้าจุดสี่ จัดทำโครงการบ้านป่า โดยการทำปะการังเทียม เพื่อเป็นการพัฒนาอาชีพของประมงของคนท้องถิ่น ห้าจุดห้า สร้างแลนด์มาร์คแห่งใหม่ในป่าตอง พัฒนาคลองปากบาง โดยการดำเนินการแก้ไขปัญหาน้ำเสีย ส่งเสริมวิถีชาวประมงพื้นบ้าน ร่วมกับพี่น้องชาวประมงในพื้นที่ป่าตอง เพื่อพัฒนาต่อยอดให้เป็นถนนคนเดินริมคลอง เปิดมุมมองใหม่ให้เมืองป่าตอง เป็นตลาดที่จำหน่ายอาหารทะเลที่สดสะอาดถูกหลักอนามัย ได้มาตรฐานและราคาเป็นธรรม เป็นการต่อยอดสร้างงานสร้างอาชีพ เพิ่มช่องทางจำหน่ายให้กับพี่น้องชาวประมง ได้มีรายได้เพิ่มในช่วงสถานการณ์ยุคโควิด ห้าจุดหก พลิกฟื้นวิกฤตเศรษฐกิจเมืองป่าตอง ส่งเสริมสตรีทฟู้ด โดยจะดำเนินการจัดสรรพื้นที่ขายของสำหรับประชาชน และพัฒนาให้ได้มาตรฐานเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและเป็นอีเวนต์ใหม่ ในการรองรับนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างประเทศ ห้าจุดเจ็ด ส่งเสริมกีฬาการท่องเที่ยว โดยกระชับความเป็นร่วมมือกับททท.และภาคเอกชน ผลักดันให้โครงการให้ป่าตองเป็นจุดหมายปลายทางด้านการท่องเที่ยวเชิงกีฬา และเป็นศูนย์กลางการจัดการแข่งขันกีฬาระดับนานาชาติ เช่น วิ่งเทรนมาราธอน ไทจีเรียม ไตรกีฬา กีฬาทางน้ำ กีฬาตกปลา และกีฬาบนหาด ห้าจุดแปด จัดสมดุลถนนสายบันเทิงบางลา ให้เป็นมิตรกับคนป่าตองและนักท่องเที่ยว โดยดูแลในเรื่องความปลอดภัย ความสะอาด รวมถึงส่งเสริมกิจกรรมโชว์ต่างๆ สำหรับนักท่องเที่ยวแบบครอบครัวในช่วงค่ำคืน ห้ ห้าจุดเก้า สนับสนุนกิจกรรมการส่งเสริมการท่องเที่ยวตลอดทั้งปี โดยร่วมมือกับททท.ภาคเอกชนในการจัดกิจกรรมระดับประเทศ ระดับโลก และการต่อเนื่องให้ได้รับรู้ในปฏิทินการท่องเที่ยวนานาชาติ นโยบายการพัฒนาด้านบริหารจัดการ ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน ชุมชน องค์กรต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน ในการบริหารและการพัฒนาเมืองร่วมกันอย่างยั่งยืน โดยสนับสนุนกิจกรรมต่างๆของชุมชน เช่น จัดให้มีเวทีสาธารณะ การสำรวจความคิดเห็นของประชาชนต่อการบริหาร โดยร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมตรวจสอบ ร่วมกันจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่น และติดตามประเมินการผลงาน เพื่อให้เกิดการบริหารพัฒนาเมืองอย่างมีประสิทธิภาพ ประสิทธิผล โปร่งใสตรวจสอบได้ สามารถแก้ไขปัญหาตลอดจนสนองตอบต่อความต้องการของประชาชนได้อย่างแท้จริง หกจุดสอง จัดโครงการเทศบาลพบประชาชน โดยดำเนินการจัดการเป็นกลุ่มย่อยในพื้นที่เพื่อนำบริการด้านต่างๆ ไปสู่ประชาชนอย่างทั่วถึง พร้อมรับฟังปัญหาความต้องการของประชาชนให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ หกจุดสาม ส่งเสริมพัฒนาบุคลากรเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานให้มีความรู้ทักษะในการปฏิบัติงานกับเพื่อให้สามารถปฏิบัติงานตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพประสิทธิผลอย่างทั่วถึง ตลอดจนพัฒนาเครื่องมือเครื่องใช้และสถานที่ปฏิบัติให้เพียงพอและทันสมัย หกจุดสี่ ส่งเสริมและสร้างขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงานของบุคลากรในหน่วยงาน โดยใช้ระบบคุณธรรมและจัดสวัสดิการต่างๆ เพื่อความเหมาะสม หกจุดห้า พัฒนาระบบการเงินการคลังของเทศบาล สร้างความเป็นธรรมในการจัดเก็บภาษี หกจุดหก ส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินงานของคณะกรรมการชุมชน ตลอดจนให้คำปรึกษาเพื่อพัฒนาให้องค์กรที่ทำหน้าที่เป็นตัวแทนของชุมชนและของเทศบาล โดยจัดให้มีการฝึกอบรมให้ความรู้และตระหนักในกระบทบาทและหน้าที่ของตนเอง และสังคมอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ หกจุดเจ็ด จัดโครงการชาวป่าตองโหวตมืออาชีพผ่านโซเชียลมีเดีย เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนผู้ประกอบการบุคลากรทุกสาขาอาชีพตระหนักถึงความสำคัญในการทำงานแบบมืออาชีพ เพื่อให้เกิดความไว้วางใจ ซึ่งจะนำไปสู่ความประทับใจ ซึ่งจะเป็นต้นทุนสำหรับในการพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน หกจุดแปด จัดความเป็นระบบระเบียบของบ้านเมือง เพื่อความสวยงามและสร้างความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินของประชาชน หกจุดเก้า มุ่งเน้นพัฒนาป่าตองเมืองสมาร์ทซิตี้ เมืองเทคโนโลยีอัจฉริยะ และให้และการให้บริการที่ทันสมัย ห หกจุดศูนย์ พัฒนาและส่งเสริมด้านป้องการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยให้มีความพร้อมในทุกๆด้าน โดยจัดให้มีการบูรณาการปฏิบัติงานร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พร้อมทั้งเสริมสร้างความปลอดภัยในพื้นที่ด้วยระบบกล้องโทรทัศน์วงจรปิดยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยว เช่น ไลฟ์การ์ด ตลอดจนพัฒนาเครื่องมือเครื่องใช้และบุคลากรในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เพื่อสร้างความเชื่อมั่นแก่ประชาชนนักท่องเที่ยวและสถานประกอบการต่างๆ